ตอนนี้มันก็เริ่มมีการพูดถึงว่าอ่ะถ้าเกิดตาอินกับตานาคุยกันไม่รู้เรื่องเนี่ยเผลอๆเก้าอี้ประธานสภามันจะไปตกอยู่กับตาอยู่ แต่ตอนนี้ก็มีการพูดถึงชื่อตาอยู่ขึ้นมาบอกว่าอ่ะเป็นไงคุณชวนหลีกภัยจะขึ้นมาเป็นประธานอีกสักสมัยหนึ่ง
อ่า นี่
มันมีอะไรเสียหายตรงไหน
ขออนุญาตได้ไหมขออนุญาตได้ไหม
เออ
เมื่อเช้าโดนกระชากเมื่อเช้าผมโดนกระชากมาเรื่องนี้ขออนุญาตพี่ทวีคุณศักดิ์ชัยแล้วก็ท่านผู้ชมด้วยนะ
ใช่ไหม เออ
แม้ถ้าไม่เกรงใจนี่ผมจะโพสต์กลับเข้าไปอีกนะ
อ่ะฮะ
เมื่อเช้าฟังรายการคุณรัชพลกับคุณหนุ่มเขา
ครับ
ว่าด้วยประธานสภานี่แหละ
อืม
ผมก็บอกระวังนะ ประธานสภาจะเป็นชวนหลีกภัยอยู่เหมือนเดิม
อืม อืม
คุณรัชพลประกาศชื่อขานามสกุลเสร็จบอกโอ้ย ตื่นตื่นตื่นสุปันตื่น
อืม
มันเป็นไปไม่ได้หรอก
นะฮะ
แต่ถ้าเรามามองสมการการเมืองมันมีความเป็นไปได้
อืม
ใช่ไหมถามว่าจะเป็นไปได้ได้ยังไง
วันนี้นะคุณปันคุณพีรพันธ์ก็มีสิทธิ์ที่จะที่จะขึ้นมาชิงดำได้นะเออ
ใช่
เออทำเล่นไป
แต่ผมเชื่อว่าถ้าหวยออกตาอยู่เนี่ย
ครับ
เป็นคุณชวน
เออ
เพราะว่าถ้าเอาอาจารย์พีรพันธ์มาแน่นอนล่ะ
อืม อืม
มันก็มีภาพของ รัฐบาลลุงตู่อยู่มาเขาก็อาจจะกังวลว่าน่าจะเป็นอุปสรรคในการประชุมสภาในการผ่านกฎหมายต่าง
นะฮะ
ๆแต่พอเป็นคุณชวนเนี่ยเขาก็รู้แล้วแกไม่เข้าใครออกใคร
อืม
แล้วการที่เอาตำแหน่งประมุขนิติบัญญัติมาให้คุณชวนเนี่ย
ครับ
ผมว่ามันจะต้องมีการเจรจากันอยู่ว่า
อืม
เอาตำแหน่งไปนะ
ครับเอาเสียงมา
แต่พอตอนโหวตเลือกนายกขอหน่อยนะ
เออขอยี่สิบห้าเสียงมานะ
อ่าซึ่ง มันจะหลุดจากกรณีที่ไปหาเสียงว่าไม่ทำงานร่วมกับพรรคนั้นไม่ทำงานร่วมกับพรรคนี้ไง เพราะการโหวตเลือกนายกมันฟรีโหวต
อืม ครับอืม
มันเป็นหน้าที่ของสสห้าร้อยคนกับสมาชิกวุฒิสภาสองร้อยห้าสิบ
ครับ
มันก็มีความเป็นไปได้นะ
อ่าใช่ใช่
ผมผมเสริมนิดนึงเสริมนิดนึง
อ่าพี่ทวีว่าไง
ในการเลือกตั้งประธานสภาปีหกสองเนี่ย
ครับ
พรรคเพื่อไทยใช่ไหมครับ
ครับ
พรรคเพื่อไทยเป็นเบอร์หนึ่ง
ตั้ง เสนอคุณสมพงษ์อมรวิวัฒน์
ครับ
อ่าใช่ใช่
พรรคฝ่ายรัฐบาลเสนอคุณชวน
อืม ครับ
คะแนนชนะกันร้อยสามสิบห้ากับร้อยสี่สิบแปดถ้าจำไม่ผิด
อ่า
อืม
แต่ว่ามันมีเสียงจากพรรคเพื่อไทยไปเติมให้คุณชวน
อ่า
อ๋อ
สี่หรือห้าเสียงนะเราไปค้นข่าว
เออ ครับ อืม
ที่มีข่าวลือว่าอ๋อคงมีการคุยกันบางให้กับหลังประชารัฐกับทางเพื่อไทยคุณผู้ใหญ่สองคนคุยกันอะไรเงี้ย
อ่า
ครับ
อ่ามีมีเสียงออกไปจาก จากทางฝั่งของฝ่ายค้านไปเติมซึ่งฝ่ายค้านก็มีอยู่สองพรรคคืออนาคตใหม่กับเพื่อไทย
ครับ อืม
อ่า
ครับ อืม อ๋ออ๋อที่ที่คุณชวน
มีอะไรเพิ่มมันมีข้อเขียนอันนึงน่าสนใจมากนะ
อ่าฮะ
ครับ
อืม
ใช้ชื่อว่า ตะวันเทน
อืมฮึ
เขียน เฟซบุ๊ก เฟซบุ๊ก ชื่อตะวันเทนซึ่งคนนี้เนี่ย ถ้าที่ผมรู้มาเนี่ยนะครับก็เป็นน้องๆในวงการสื่อผู้สื่อข่าวเราแล้วก็เคยเป็นบรรณาธิการของ Voice ที วี
อ๋อครับ
อืม
อ่า
อืม
อ่าเขาเขียนบอกว่านั่งดูเกมต่อรองอำนาจว่าด้วยเก้าอี้ประธานสภาระหว่างก้าวไกลกับเพื่อไทยนะ
อืม
เห็นความแตกต่างชัดเจนในวิธีคิดบวกยุทธวิธีทั้งสองฝ่ายใช้
ฮะ
ไกลคิดแบบคนทำการเมืองใหม่เมื่อเกิดประเด็นขัดแย้งพร้อมจะชี้แจงอธิบายสังคมต่อสังคม ด้วยเหตุผลตรงไปตรงมาและรวดเร็ว
อืม ครับ
ถ้าจำไม่ผิดเพียงสามสิบนาทีก็ที่มีที่เริ่มมีข่าวนี้ออกมา เพจและแอดทางการของพรรค บนโลกโซเชียลเผยแพร่แถลงการทันที
อืม
อธิบายอย่างเป็นวิทยาศาสตร์เป็นข้อๆว่าทำไมประธานสภาควรเป็นของก้าวไกล
ครับ
ครับ
หลังจากนั้นคนในพรรคทยอยออกมาพูดย้ำในทางแนวทางเดียวกัน
อืม
เดียวกันก็เพิ่มเติมข้อจริงว่าด้วยประเพณีการเลือกประธานสภาในอดีตที่ผ่านมาเกือบทุกครั้ง เก้าอี้นี้จะเป็นของพรรคที่ได้เสียงอันดับหนึ่งและเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล
อืม
เพื่อเป็นการให้ข้อมูลและเพื่อโน้มน้าวสังคมให้เห็นความชอบธรรม และเขาวิจารณ์ต่อว่าขณะที่ขณะที่ท่าทีพรรคเพื่อไทย ตั้งแต่คนในพรรคยันกองเชียร์ไม่มีใครอธิบายหรือยกเหตุผลจำเป็นที่ทำไม เก้าอี้ตัวนี้ต้องเป็นของพรรคเพื่อไทย
ครับ
นอกจากการตีวาทกรรมและแซะก้าวไกลอยากกินรวบต้องรู้จักกินแบ่ง ทั้ง
อืม
โวยว่าถูกเพื่อนแทงข้างหลังถูกเพื่อนถีบหน้าทุกวันจะทนไหวแล้วนะจะทนไม่ไหวแล้วนะ
ครับ อืม อืม
ไปเจอสวนอีกดอกด้วยโผเก้าอี้รัฐมนตรีวงเล็บสรยุทธ์ช่องสามบอกมาจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ เขา
ครับ
ละเอียดนะว่าเป็นโผเป็นไง แต่ที่ชัดๆว่าเพื่อไทยได้รับการจัดสรรสมเกียรติคือได้รับการจัดสรรเก้าอี้รัฐมนตรีอย่างสมเกียรติ
อืม อ่า
สมความถนัดอยู่แล้ว
อืม
ยังจะมากดดันเพิ่มเติมเพื่อเอาเก้าอี้ประธานสภาไปทำไม
อ่าฮะ
ดูจากรูปเกมนี้รู้สึกได้เลยว่าเพื่อไทยยังถอดบทเรียนแพ้เลือกตั้งไม่เสร็จ
อืม
ยอมรับว่าหลังเกิดม็อบเยาวชนช่วงปี สองห้าหกสาม สังคมไทยเปลี่ยนแปลงไปมากแล้ว วิธี
อืม
บวกวิธีทำการเมืองแบบเดิมที่เคย เคยสำเร็จจำเป็นต้องทบทวนจริงๆ จะ rebrand หรือ disrupt เลือกเอาสักทางด้วยความปรารถนาดี
อ่าฮะ
น้องคนนี้เคยเป็นนักข่าวหนังสือพิมพ์เศรษฐกิจที่เป็นคู่แข่งประชาชาติแล้วก็มาอยู่วงการทีวีไอ ไอทีวีใช่ไหมฮะแล้วก็
อืมอืม
มาอยู่วอยแล้วเคยอยู่พรรคไทยรักไทยพรรคหนึ่ง แล้วก็เป็น
อ๋อครับ
เป็นเลขาส่วนตัวของหมอเลียบด้วย
อ่าฮะ
นะคือเขียนออกมาอย่างนี้เนี่ย มันก็สะท้อนอะไรบางอย่างนะ
อ๋อโอ้โหนี่ เอ่อ ไส้พุงของของเพื่อไทยนี่ถูกสะท้อนออกมาเลยนะแบบนี้นะ
จากคนคนที่เคยทำงานในพรรคครั้งหนึ่ง
ครับอืม
แล้วก็เป็นสื่อในเครือของ
ครับ
ทาง
อ่าฮะ
พรรคด้วยอย่างเงี้ยนะฮะ
เออแสดงว่าประเด็นนี้ยังไม่มีบรีฟมาจากทางไกลหรือเปล่าคุณสุปันก็เลยยังตอบอะไรไม่ถูกเลยอ่ะ
ยังยังไปไม่ถูกแล้วตอนนี้ได้ข่าวว่า ล่าสุดได้ข่าวว่าคุณโอ๊คก็ไปถึงนู่นแล้วนะ
ใช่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  อ่าฮะ เออ
ก็บอกต้องต้องรอกลับมาแล้วมันจะเกิดแรงกระเพื่อมอะไรหรือเปล่าแล้วก็ผมคิดว่าตอนนี้อยู่ที่ว่าใครจะคุมเกมคุมจังหวะการเต้น ของข่าวสารได้ดีกว่ากันเพราะว่ามันเดือนสิงหา
อืม
คุณศักดิ์ชัยในการที่จะมีการโหวตเลือกมีการเปิดประชุมสภาใช่ไหมในการเลือกประธานประธานสภา
อืม อืม
และนี่มันเดือนอะไรเดือนพฤษภาปลายปลาย
อืม
พฤษภามีนาเมษา พฤษภามิถุนากรกฎาใช่ไหม
กรกฎาต้องเปิดสภาประชุมอ่าฮะ
อีกเดือนอีกเดือนนึงอยู่ที่ว่าใครจะคุมใครจะคุมเกมเรื่องของข่าวสารได้ดี
ครับ อืม
นะฮะ
อืม
ตอนนี้เองก็เห็นว่าในส่วนของเพื่อไทยเองเนี่ยก็ใช้ประเภทขาเก๋าอะนะครับออกมาเขย่า
อืม อืม
ล่าสุดคุณอนุสรณ์ก็ปล่อยคลิปออกมาและเรื่องของที่ว่าเก้าอี้ประธานสภาต้องเป็นของเพื่อไทยอ่ะ
อืม แต่ก็ไม่เคยมีเหตุผลไง
อ่า
ไม่มีเหตุผลอธิบายแนบท้ายนะฮะ
อืม
ไอ้ตรงนี้เนี่ยเอ่อคุยกันไปคุยกันมาเอ่อโต้กันไปโต้กันมาเนี่ย พี่ทวีคิดว่ามันจะลงเอยกันยังไงเนี่ยไอ้ไอ้เอ่อ เอ็ม โอ ยู มันจะโดนฉีกไหม ในที่สุดแล้วเนี่ยมันจะไปได้ตลอดรอดฝั่งไหมเพราะว่ามันยังผ่านอีกหลายด่านนะสถานะคุณพิธาจะโดนสอยหรือไม่โดนสอยมันอาจจะมีข้อมูลวงในเอ่อรู้กันมาล่วงหน้าก่อนหรือเปล่าว่าพิธาจะไม่ถึงฝัน
อืม
แล้วอาจจะต้องมีการพลิกเกมอะไรต่างๆแล้วที่มันซ่อนอยู่หลังหลังศึกชิงเก้าอี้ประธานสภาด้วยหรือเปล่าพี่ทวี
คือไอ้ตรงกรณีคุณพิธาจะโดนสอยไหมเนี่ยผมคิดว่าจาก
อืม
เออ
การติดตามข่าวเนี่ย มันก็มีหลายเคส นะคือคนก็แตกความคิดมันก็แตกกันนะว่าเฮ้ยโดนสอยแน่เลยแล้วก็ยกเคสคุณธนาธรบ้าง
ครับ
อะไรบ้าง
อืม
แต่มี
ครับ
บางเคสที่ถูกตัดสินไปแล้วนะ อย่าง
นะฮะ
กรณีของคุณ ของอาจารย์ปริญญาออกมาพูดและยกตัวอย่างนะก็มีสสหลายคนที่รอดพ้น
คุณชันชัย เออ ครับ ครับ
จาก จากจากจากกรณีนี้
อืม
แล้วศาลตุลาการคือกรณีของคุณชาญชัยศาลฎีกา
อืม อืม
บางคนก็บอกว่าถ้าเป็นศาลรัฐธรรมนูญนี่เขาไม่จำเป็นต้องเอาศาลฎีกามาเป็นมาตรฐานก็ได้เพราะเป็นเรื่อง ของศาลรัฐธรรมนูญ แต่อาจารย์ปริญญาเนี่ยเอาตัวอย่างของศาลรัฐธรรมนูญมาให้เห็น
อืม ครับ
ก็ยกตัวอย่างของกรณีของสสพรรคพลังประชารัฐคนหนึ่งและอีกคนหนึ่งผมพรรคไหนผมจำไม่ได้นะฮะ
อ่ะ
แล้วสรุปคือกรณีที่หนึ่งคือ
ครับ
สื่อไม่ได้มีไม่ได้ไม่ได้ทำตรงนี้แล้ว
อืม
สองอำนาจหน้าที่
ครับ
เพราะมีอยู่อันหนึ่งที่ มีเคสหนึ่งที่ศาลท่านพิพากษาว่า รายได้รู้สึกของคนพรรคพลังประชารัฐนี่แหละรายได้มาจากการทำหน้าที่วัตถุประสงค์ทำสื่อจริงแต่รายได้
อืม อืม
มาจากการอบรม
ครับ
อ่าการจัดอบรม
อืม
นะ
อ่าฮะ ครับ
ซึ่งมันสอดคล้องกับกรณีของ ไอ ที วี วัตถุประสงค์ทำสื่อจริง
ครับ
นะแต่รายได้มาจาก ดอกเบี้ยจากการลงทุน
อ่าฮะอ่าฮะ
ที่ที่อาจารย์ปิยามาเล่าไปฟังแล้วก็อีกเคสหนึ่งเป็นของพรรคไหนไม่ทราบเป็นสสนี่แหละที่ที่หลุดได้เพราะว่า
ครับ อืม
ถือหุ้น ไม่น้อยมากในขณะที่
อืม ครับ
ของคุณพิธาเองก็ถือหุ้น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามสี่ อะไรทำนองนี้นะซึ่งไม่ไม่มีอำนาจในการที่จะไป
อ่าฮะ ไปครอบงำอะไรทั้งนั้นเออ
ครอบงำไม่ได้นี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ศาลที่มันมีคำตัดสินของศาลแล้ว
ครับ อืม
ครับ
อ่านะฮะ เพราะว่าน้ำหนักที่คุณพิธาจะรอดเนี่ยจากฟังจากหลายคนแม้แต่เลขานุการกรรมาธิการ
อืม
เกี่ยวกับเรื่อง
อืม
กฎหมายสักอย่างเนี่ยออกมาพูดก็พูดคล้ายๆกัน
ครับ
ยังแนะนำให้คุณพิธาฟ้องกลับคนที่ร้องเรียนว่าในฐานะ
อืม
อะไรเท็จแจ้งความเท็จอะไรร้องเนี่ยร้องอืม ซึ่งอันนี้ผมว่าน้ำหนักเนี่ยออกมา
ก็ ก็มี มีคนพูดแล้วนะพี่ทวี
ครับ
ว่าให้เช็คบิลเอาคืน
อืม
ว่าร้องเท็จ
อืม
เอาคืนบ้างอ่าฮะ
ครับ
อืม
ครับ
น้ำหนักกรณีของหุ้นสื่อเนี่ยมันมาทางที่ว่าค่อนข้างจะรอดแล้ว
ครับ
ถึงแม้จะรอดหรือไม่รอดก็ตามเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องอีกอนาคตเนี่ยซึ่งการเจรจาหรือการขึ้นมามองบอกให้ผมต้องได้ตรงนี้เพราะว่าคุณจะโดนอยู่แล้วเนี่ยนะผมว่าไม่ได้
อืม อืม อืม
มันก็มีเป็นไปได้ว่าถ้าหากว่าสมมุติว่าวันอาทิตย์เนี่ยออกมาแล้วมวลชนออกมากดดันแล้วก็เกิดยอมตาม แล้วก็เป็นไปได้ไหมปล่อยก้าวไกลออกไปแล้วก็ไปจับมือกับพรรคตรงข้าม
อืม
ซึ่งอันนี้ก็เสี่ยงหลายคนก็บอกอาจจะเป็นไปได้
อืม อืม
นะ เพราะเพื่อไทยก็กลายเป็นพรรคอันดับหนึ่งแต่ผมคิดว่าเพื่อไทยเนี่ยก็มีผู้ใหญ่หลายคนผมไม่คิดอย่างนั้น
ครับ อืม ฮะ
นะ
อันอันนี้ต้องถามครับ
หรืออาจจะคิด หรืออาจจะคิดไปทำอย่างนั้นนะแล้วก็ไปสร้างชื่อเสียงเอาไปสร้างคะแนนเอาทีหลังสี่ปีที่เหลือก็ได้
ต้องถาม ครับ เออ อ่าครับ
แต่ผมว่ามันคงไม่ work นะวิธีอย่างนี้นะ
ครับ
เพราะว่าการเลือกตั้งอย่างที่ผมเล่าอยู่ตรงนอกว่าคนไม่ได้เลือกจากนโยบายอย่างเดียวแล้วมันเลือกจากความรู้สึกไม่พอใจบางอย่างแล้ว
ครับ อืมอืมอืม
ครับ
อืม